ตื่นเต้นมาก ยังไม่เคยถ่ายตอนท้องในสตูดิโอเลย ทุกคนคะ วันนี้เบลก็กำลังจะไปถ่ายรูป photoshoot กับท้องนะคะ ถ่ายรูปกับนิลินตอนมาครึ่งทางแล้ว เบลเห็นแม่ๆหลายๆคนเขาก็จะถ่ายช่วงที่แบบท้องโตถ่ายในสตู มีคอนทรงคอนเซปต์ถ่ายเก็บไว้เพื่อให้ดูว่าเออครั้งหนึ่งเราท้องโตนะ ประมาณนี้ จริงๆเบลก็มีคอนเซปต์ไว้แล้ว แล้วก็ส่งให้กับสตูนะคะ ว่าแบบเราอยากถ่ายคอนเซปต์แบบนี้แบบนี้ ก็ส่งไปเรียบร้อยเอาจริงก็ตื่นเต้นมากนะคะ เพราะว่า เราแบบยังไม่เคยถ่ายตอนท้องในสตูดิโอเลย ก็มาดูว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือยังไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทำผม เพราะเดี๋ยวเราจะไปแต่งหน้าทำผมที่สตูนะคะ เดินทางไปสตู ถึงสตูแล้วนะคะ เดี๋ยวก็เป็น feel หวานๆเนาะ
ชุดประมาณอันไหนอะ
ชุดประมาณที่ส่งให้พี่แน็กเลย เป็นชุดสีขาวแต่เป็นลูกไม้ เป็น feel อย่างเงี้ย
อ๋อ
หยิกหน่อยดีไหม เราอยากผมหยิกไหม
ได้
เหมือนอัน ก็ดูแบบน่ารักดี
ได้ อืม อยากได้มีความแบบโตอินนิดนึง แต่ไม่ใช่โตอินจ๋า
อ่า ไม่จ๋าขนาดนั้น
เฮ้ยหรือเอาแบบนี้ อันนี้ อันนี้เวอร์
ประมาณนี้ได้นะถ้าจะ
มันน่าจะเข้าอยู่ไหม
ก็เข้าเพราะชุดมันไม่ได้มีอะไรเยอะอยู่แล้ว
ใช่
คิดว่าหน้าผมมันไปได้หมดเลย
หน้าผม
เราจะแต่ง ลุคนี้นะคะ แล้วก็ทำผมแบบเป็นโคล เสร็จแล้วนะคะ อันนี้หน้าแบบนี้ ผมประมาณนี้เลย นี่นะคะชุดเรา ประมาณนี้ เล็บของเราที่หามา มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ขึ้นไว้ให้ ชุดเบลจริงๆอ่ะ สั่งแบบเหมือนมากๆไป แต่ว่ามันยังไม่ถึง อันนี้ก็คือเพิ่งหาเช่าเมื่อวานแบบใกล้เคียงที่สุด ข้างล่างก็คือจะเป็นแบบลูกไม้นะคะ เดี๋ยวไปดูว่าพี่ๆเขาจัด prop จัดฉากเป็นยังไงบ้างแล้ว
อือฮึ
เออขุดปุ๊บ ก้อน ว่า อ่ะลูก ซ้ายขวาหรือบนล่างก็ได้ ชอบรูปไหนกดขอไข่ มันขึ้นสีแดงใช่
ขอไข่
ไม่ชอบกดจอจานมันจะหายไป
อันนี้คือ crop สี่จุดห้า อยู่เหรอคะ
ใช่ลูกสี่สี่ห้าทุกรูป
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
สมมติรูปไหนขาดอะไรเงี้ยหนูเดี๋ยวเราปรับให้ได้
อืม ได้ค่ะ นั่งเลือกรูป ขอไข่คือได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวมันจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวพี่พอหนูเลือกหมดพี่จะคลิกให้ดู
ที่ถ่ายเมื่อกี้ ฟิลฟิล ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ
อะไรดำ
ไฟเขาทำไฟให้
ๆเอาเหรอ นมไหม
เมื่อเรามากับแม่ เราจะมีของกิน แม่ก็เตรียมให้ทุกอย่าง นี่ อีกหน่อยเบลต้องเป็นแบบนี้ <laughs> เป็นแม่ไงเตรียมทุกอย่างให้ลูก ตอนนี้กำลังไปกินข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นที่เบลเลือกก็คือชาบู ชาบูโปรดของเบลเอง ชอบมาก ชอบกินชาบูมาก เบลว่านิลินชอบกินชาบูชัวร์ ชาบู lover ที่สุด ถ้าเป็นไปได้ก็สามารถกินได้ทุกวัน ก็เลยชวนแม่มากินชาบูนะคะ ทำไมที่นี่เมนูไม่เหมือนที่เคยกินเลย หิวหิวหิว
นั่นที่จะกินสีชมพูก็กินร้านเนี้ย
หนูชอบกินชาบูร้านนี้ อร่อย หิวมาก ตอนนี้ลินน่าจะหิวมากแล้ว เพราะว่านางถีบ หิวหิวหิว อร่อย หรือซื้อแบบนี้แม้นัมเบอร์เนี่ย
นี่ Bedtime Story Jack and the Bean Beanstalk
แล้วน้องจะเข้าใจไหมอะ
รอยลาพันเซลด้วย
ยากไปปะ ไม่ยากไปเหรอ หมายถึงว่าหนูอ่านเนี่ยไม่ยากไปเหรอ <laughs> ไม่ใช่ลูกหรอนะ หนูเนี่ย
แม่ไม่ใช่ลูก
หนูเนี่ยอ่านไม่ยากไปเหรอ หนังสือภาษาอังกฤษ ไม่มีภาษาไทยเลยอ่ะเธองงมาก มีแต่ภาษาอังกฤษอะแก นี่ไงแบบเนี้ย เนี่ยง่ายๆ แบบว่าให้ลูกทายอ่ะ เนี่ยง่ายๆ hat tree duck อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้มันมีกดเสียงด้วยนะ
อืม นี่มีตั้งห้าสิบเสียง สรุปไม่ได้ซื้อจ้า เพราะรู้สึกว่ายังมีเวลาอีกหลายปี ก็เลยเอาไว้ก่อนละกัน เพราะว่าซื้อไปกลัวจะหายก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่น้องจะได้เล่นได้อ่านและรู้เรื่อง วันนี้เรามา workshop นะคะ อยู่กับน้องไอซ์ แต่อีมาหาจากจ
เอาอีก
ีน <laughs> อีมาหาจากจีน
มันเล่นกับน้อง
ใช่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีทริปด้วยกันอีก รอดู วันเนี้ยตั้งใจตอนแรกก็คือ อยากจะมาทำกำไลให้น้องนิลิน ก็แบบเป็นกำไลน่ารักน่ารักแบบอันเท่านี้ให้น้องใส่ตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็คือไม่แน่ใจว่าแบบจะกะไซส์ถูกไหมอะไรยังไง แต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวจะลองร้อยไปก่อน โอ้ยลูกปัดอันเล็กมาก คิดว่านิลินน่าจะใส่ได้นะ ต้องดูอ่ะแบบเป็นอันจิ๋วจิ๋ว เป็นอันจิ๋วจิ๋วให้หนู เดี๋ยวเราจะมาเพ้นแก้วกันก่อนนะคะ ทุกคนสิ่งที่เซ็งคืออะไรรู้ปะเบลเอากล้องมา แต่ว่าเบลลืมเอาแบตมา เอ้ยไม่ใช่ลืมเอาเมมมา น่ารักอ่ะ
อยากอยากได้อะไรนี้ เราลูกปัดเราจะร้อยยังไง นี่ไงเขาบอกว่าให้เราเลือกแสง ก่อน ทำที่มัดผมก่อนดีกว่าไหม สีฟ้าไหม สีฟ้า สีฟ้าทั้งตัว
สีขาวก็น่ารัก
อันเนี้ยน่ารักอยู่นะแต่ว่ามันเล็กๆอะ ใส่แขนไม่ได้ปะ น่ารักทุกสี น่ารักจัง หนึ่งตัวโอ้โหฉันระบายไม่สวยเลย อร่อยอ่ะ
อร่อย
เลย
นี่น้องแข็งมาก ทำยังไงดีอะหรือเราต้องรอมันนิ่มเหรอ
นั่นดิทำไมมันทำไม่ได้เลย
แข็งโป๊ก แข็งโป๊กอะ
จริงงั้นต้องรอก่อน มาเธอเริ่มร้อยนี้
หัวเล็กมากเลยอะ
จริง กว่าเราจะร้อยเสร็จอะ
เหมือนเป็นอีบ้าหอบฟางอ่ะเหมือนย้ายบ้านอ่ะ
งงเลย งงมากว่าทำไมมาแบบอย่างนี้
นี่ออกจากบ้านนั่งมาชั่วโมงครึ่งนึกว่าไปต่างจังหวัด จริงๆแล้วน้องเล็กอะมันไม่ได้คิดถึงฉันหรอกมันอยากมาเอาของขวัญ รู้เหตุผลเนี่ย
เมื่อคืนเพิ่งให้ของขวัญน้องนิลินมาเอง
ใช่น้องนิลินมีเสื้อผ้าสีชมพูตัวแรก
มันให้อะไรไป โอ้
เสื้อผ้าชุดเซ็ตคิตตี้
ใช่ อืม ของนิลินนะ
วันนี้คือทำอะไรกันเนี่ยลูกบัตร
เธอเอามาไหมเธอไปเอาเอ็นมาดิบีเบลเพิ่งเริ่ม
อ้าวยังลอยไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังลอยไม่เสร็จเลย
หรือไม่เอาอ่ะ
เจอ
แต่ว่าบีเบลทำ
นี่สี่โมงครึ่งแล้วนะ
บีเบลทำเล็กๆไง
ของไอน่าจะนานกว่าฉันนะ
ถ้าสมมติว่าเรารีบฉันจะเอาเป็นแค่แหวน
ถ่ายรูป
เธอกินข้าวยัง
กินมาแล้วครับ
หอมเนาะหอมจัง
เร็วๆซียูอยากกิน ฉันกับน้องไอหิว
จริง
อันนี้ก็คือ
อยากได้ตัวอักษรมีตัวอักษรเพิ่มอีกไหมคะ
เป็นทดลอง แล้วเพนแก้วนี่คือเพน
อร่อยไหม
อร่อยอ่ะ
กินด้วยกินด้วย อร่อยเหรอเธอต้องชอบแน่
ได้เดี๋ยวกินเธอร้านเขาทำเป็นแค่ว่าโฟกัสแบบอะไรแล้วกันเนาะ
อืมอืม
อร่อยอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วกำไลน้องนะคะ เบลไม่ได้แบบเอาใหญ่มากแต่จริงๆเบลว่ามันก็ใหญ่อยู่นะ แต่ว่าไอซ์บอกว่าให้ทำเผื่อใหญ่ๆไว้
โดนเพื่อนหลอกมาทำงาน
คือแค่ไหน
อันนี้ไว้ก่อน
โดนเพื่อนหลอกมาทำงาน
โดนเพื่อนหลอกมาทำงานจริงๆแล้ว
เดี๋ยวสถานที่ต่อไปก็จะต้องไปทำงานต่อนะคะ
ตู้อีกตู้ถ่ายรูปก็คือวันนี้คาเฟ่ที่บีเบลไปมีแต่ตู้ถ่ายรูปชัตเตอร์บูธ
สู้ๆนะหลานน้อย
ดีเป็น
นิลินทำงานแต่เด็กครับ
ดีแล้วจะได้ขยันค่ะ
ไม่ไม่จะได้เอาเงินไปซื้อทองให้นิลิน
ถูกต้อง
ถูกต้อง
ถูกต้องโอลืมไปทองสองบาทแล้วมันเกิดในตอนทองแพงเนี่ย
<laughs>
복잡해 모든 게 시간이 필요해. 시끄럽기만.
I just wanna lay here. 쉬운 게 하나 없지 여긴 around.
คือมันแข็งมากอะพวกหนูหั่นกันไม่ได้อะ
กลัวหั่นแล้วมันจะไม่น่ากินนะดิ
น่ากิน นี่รอมาละลายแล้วนะเนี่ย
นี่มัน อุ้ย
<laughs>
โป๊กเลยอ่ะ
เป็นไง
มันน่าจะหั่นไม่ได้อะน่าจะต้องแบบเฉือนคำ เนาะ
อุ้ยนี่ไงได้แล้ว เมื่อกี้คือแข็งโป๊ก
มันคือบราวนี่
อุ้ยน่าอีทเวอร์ กินเลอะมาก อันนี้อร่อย
แต่กินแล้วอร่อยไหม
อร่อย
เดี๋ยวหั่นบราวนี่ให้ลูกเข้าไป
ร้านนี้อร่อยอ่ะแบบ
อ่ะน้องไอซ์เข้ามาค่ะ
ขนมอร่อย อาหารอร่อย น้ำอร่อย
เอ๊ะ
เป็นบราวนี่เหรอ
ใช่เป็นบราวนี่จ้ะ
อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวสั่งไอ้นี่ให้
ในเรื่องอย่าเพิ่งดิ้นใจเย็น
จริงเหรอ
ดิ้นเลยเหรอ
ร้านนี้คือ
อืม
อยากกินบราวนี่ป่ะ
นิรินทำงานเก่งมากไอ้เต้า บอกเลย
ทำงานแต่เด็ก
นิลินคลอดอ่ะจะทำงานที่เอามาทำงานที่คุ้มค่าทองเลยนะบอกเลย
เด็กยังนี่เนาะ
เดี๋ยวเราจะหักไปเรื่อยๆเนาะ
อุ้ยเบลระวัง
ฮะ
ค่าตัวแต่ละรอบอะเนาะพอครบครบครบ
ก็เซเว่นไงอืม
ครบค่าทองเมื่อไหร่ก็คือโอเคให้ให้อิสระไม่ต้องทำงานแล้ว
ถูกต้อง ก็ตอนเกิดแรกๆใช่
เกิดมาต้องช่วยอีอีทำงานนะลูก
ทำงานตั้งแต่วันแรกที่เกิด
ใช่ขนมขนมค่าขนมสองหมื่นก็กินเซเว่นไปเรื่อยๆจนเนี่ย
ใช่
เอาให้เอาให้เอาให้ลูกเกินห้าขวบก่อนเนาะเด็กยังทำงานไม่ได้เนาะ
จนครบค่าทองได้เซเว่นเส้น อุ้ยหนึ่งหนึ่งเดือนไม่ได้
หนึ่งเดือนก็ใช้งานนี่ก็เครื่องจักรไป
หนึ่งเดือนไม่ใช่ก็ให้แม่เขาอุ้มมาค่ะอยู่ในตู้ถ่ายรูปยังโพสเองไม่เป็น
โอ้โห
ล้อเล่นล้อเล่น
ได้เหรอ
สงสารสงสารหลานกูละ
ล้อเล่นล้อเล่น
มากินข้าวเย็นนะค
หั่นเห็ดรวมมิตรไม่มีใครกินเลย
อยากอยากแก้ออเดอร์เมื่อกี้ค่ะ
ะ
แก้ได้ไหม
คิวตลกเนาะ
อะไร
น้ำเหมือนตัวอะไร
เออ
ดอก sunflower
คือ
ตัวอะไรช่วยคอมเมนต์ด้วยค่ะ
ตัวอะไรช่วยคอมเมนต์ด้วยนะคะ
snow flower
ใช่ครับก็ ใช่ไอกับ
เป็นเดือนเกิดพี่กว้าง น่ารักเชียวพี่
แบลเลยเหรอแบลกรุบ
อุ๊ย แบล
อ๋อเฮ้ยเราก็ร้องเพลง Happy Birthday ดิอ่ะหนึ่งสองสาม Happy
Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday โทษนะ อันนี้ใส่กลับบ้านแล้วก็แบบอาบน้ำเลยไม่ต้องทำผมแล้ว
ประหยัดเวลาคนเราอะเวลามีค่า
มึงอย่าทำกับลูกกูแบบนี้นะ พาลูกกูไปกินแล้วก็พาลูกกูออกมาแบบเนี้ย
ก็คือจะอาบน้ำแต่งตัวให้หลานใช่ปะแล้วเสร็จปุ๊บหลานก็ใส่หมวกแล้วก็เอาไปส่งโรงเรียนแบบใส่หมวกอาบน้ำ
เออไปดิเออใช่ อย่าทำแบบนี้นะ
ไม่คอนเทนต์ใหม่คอนเทนต์ใหม่เขาเรียกว่าสไตล์ใหม่ของเราต้องมีสไตล์ไม่อยากให้หลานซ้ำกับใคร
อ๋อ แอบเทรนใหม่เหรอ